โลกรอบตัวคุณเปลี่ยนไปเพราะคุณ บางครั้งบนเส้นทางเดินของคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันมากเกินไป คุณกำลังเปลี่ยนไป และตอนนี้เร็วมาก งานภายในทั้งหมดที่คุณทำอยู่ ตอนนี้คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทุกวัน แม้ว่าจะมีสิ่งกระตุ้นเข้ามาหาคุณมากขึ้นทุกวัน คุณก็ยังทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งเหล่านั้นอย่างขยันขันแข็ง พลังงานใหม่กำลังทำงานร่วมกับระบบของคุณ เพื่อชำระล้าง และล้างคุณ และเพื่ออัปเกรดทุกอย่างภายในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับ Ascension Dead Master ที่คุณเป็นอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่ที่เราอยู่ในขณะนี้ เวลาของราศีกุมยุคทอง นี่ไม่ใช่แค่คำพูด นี่คือเหตุผลว่าทำไมทั้งหมดจึงเกิดขึ้น ตื่นมาทำไม ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบที่คุณรู้สึก ทำไมคุณถึงเข้าใจสิ่งต่างๆในแบบที่คุณทำตอนนี้ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ถึงเวลาที่จะตื่นเต็มที่แล้ว ปล่อยให้มันเกิดขึ้น มันสามารถครอบงำในบางครั้ง แต่ Ascended Master ไม่มีปุ่มหยุดชั่วคราว คุณมีความสำคัญเกินกว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนที่คุณจะตื่น ไม่ว่าประสบการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้ นั่นเป็นเพราะทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังมองหาในโลกนี้กำลังจะผ่านไป Grand Solar Flare เป็นของจริงและทุกคนจะได้เห็น นั่นเป็นเหตุผลที่คุณรู้สึกอย่างที่คุณเป็น พลังงานเริ่มหนาขึ้น แข็งแรงขึ้นและหนักขึ้น พวกเขากำลังเตรียมระบบของคุณเพื่อรองรับแสงที่สั่นสะเทือนสูง ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่เคยมีมา ดังนั้นจงวางใจในตัวคุณ อย่าให้ผู้อื่นสร้างความจริงของคุณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในความถี่การสั่นสะเทือนที่ต่ำ ทุกสิ่งที่คุณต้องการในเวลานี้อยู่ในตัวคุณ Keep doing you ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะมาพร้อมกัน ความรักและแสงสว่าง